สุขศึกษาป สอง หนึ่ง ข้อสอบวิชาสุขศึกษาป สอง หน่วยที่ สิบสาม ยาน่ารู้ หนึ่ง เอทิลแอลกอฮอล์ควรใช้อย่างไร หนึ่ง ใช้ล้างแผล สอง ใช้แก้ท้องเสีย สาม ใช้บรรเทาอาการไอมีเสมหะ ตอบข้อหนึ่งใช้ล้างแผล สอง น้ำยาโพวิโดน ไอโอดีนมีวิธีใช้อย่างไร หนึ่ง ใช้ทา สอง ใช้กิน สาม ใช้นวด ตอบข้อหนึ่งใช้ทา สาม ข้อใดเป็นวิธีใช้ยาพาราเซตามอลได้อย่างถูกต้อง หนึ่ง เคี้ยวยาก่อนกลืน สอง กินยาทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง สาม ละลายยากับน้ำต้มสุก ตอบข้อสองกินยาทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง สี่ ถ้าสมศรีมีอาการจุกเสียดท้องขึ้นควรทำอย่างไร หนึ่ง รับประทานยาคลอเฟนิรามีน สอง รับประทานยาพาราเซตามอล สาม รับประทานยาธาตุน้ำแดง ตอบข้อสามรับประทานยาธาตุน้ำแดง ห้า เพราะเหตุใดผู้ป่วยจึงควรอ่านฉลากก่อนใช้ยา หนึ่ง เพื่อให้รู้ชื่อของผู้ผลิตยา สอง เพื่อให้ใช้ยาได้ถูกกับโรค สาม เพื่อให้รู้ว่าเป็นยาจากที่ใด ตอบข้อสองเพื่อให้ใช้ยาได้ถูกกับโรค หก ถ้าใช้ยาแล้วมีอาการแพ้ยาควรทำอย่างไร หนึ่ง ควรเลิกใช้แล้วรีบไปพบแพทย์ทันที สอง รับประทานยาให้มากขึ้นกว่าเดิม สาม ควรนำยาไปทำลาย ตอบข้อหนึ่งควรเลือกใช้แล้วรีบไปพบแพทย์ทันที ชุดที่หนึ่ง หน้าสองจากสาม สุขศึกษาป สอง สอง เจ็ด นักเรียนมีหลักในการสังเกตยาสามัญประจำบ้านอย่างไร หนึ่ง ฉลากของยาระบุชนิดเป็นยาใช้ภายนอกเท่านั้น สอง ฉลากของยามีเครื่องหมายรับรองจากกรมการค้า สาม ฉลากของยามีคำว่ายาสามัญประจำบ้าน ตอบข้อสามฉลากของยามีคำว่ายาสามัญประจำบ้าน แปด ข้อใดไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้าน หนึ่ง ยานอนหลับ สอง ยาเม็ดลดกรด สาม แอมโมเนียหอม ตอบข้อหนึ่งยานอนหลับ เก้า การรับประทานยาสามัญประจำบ้านประเภทน้ำควรทำอย่างไร หนึ่ง ผสมกับน้ำร้อนก่อนรับประทาน สอง เขย่าขวดก่อนรับประทาน สาม ดื่มน้ำตามมาก ฮ่าฮ่า ตอบข้อสองเขย่าขวดก่อนรับประทาน สิบ ยาใช้ภายนอกแตกต่างจากยาชนิดอื่นๆ อย่างไร หนึ่ง ยาใช้ภายนอกห้ามใช้กับเด็ก สอง ยาใช้ภายนอกห้ามรับประทาน สาม ยาใช้ภายนอกห้ามนำออกไปใช้นอกบ้าน ตอบข้อสองยาใช้ภายนอกห้ามรับประทาน หน้าสามจากสาม